เหรอร้องไห้จริงเหรอ
เออ ก็บอกตื่นขึ้นมาเขาผวาเขาบอกอาร์ตขวดนมตกน้ำ
โอ้ร้องไห้ทำไมมันเป็นความฝัน
ร้องไห้ ร้องไห้เดี๋ยวเศร้าเห็นไหมน้ำตาเป็นเม็ดแล้วดู ใครเอาไปนะ Venom เหรอ Venom มันแย่งน้องไปตกน้ำน้องก็เลยเสียใจน้ำตาเป็นเม็ดแล้วดู แล้วไงน้องก็เลยเรียกอาร์ตว่าอาร์ตขวดนมหนูตกน้ำ แล้วหนูเสียใจ ไม่ต้องร้องอาร์ตเก็บมาให้แล้ว แล้วใครแกล้งน้องใครแกล้งน้องใครแกล้งน้องอีก
Venom
Venom แล้วใครอีก
Thanos
Thanos ด้วยมันมาสองตัวเลยเหรอ มันมาแกล้งสองตัวเลย แล้วน้องทำอะไรอยู่ น้องเสียใจ ขวดนมตกน้ำก็เลยเสียใจก็เลยเรียกอาร์ตให้ไปเก็บอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ยเดี๋ยวลงไปเก็บให้เลยเนี่ย ไม่ต้องร้อง ไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวจะจัดการใครไม่มีใครมาช่วยเราเลยเหรอ มีสไปเดอร์แมนไหม มาไหม ช่วยไหม อ้าวไหนบอกสไปเดอร์แมนไม่ได้ช่วยไง ไม่มีใครเมื่อกี้แตงบอกไม่มีใครช่วยเราเก็บขวดนมเลย แล้วสรุปใครมาช่วยเราไปเก็บขวดนมใครเก็บให้หนู ใคร
ไม่รู้
ไม่รู้แต่หนูเสียใจ โอ้ไม่ต้องเสียใจโอ้เงียบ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 โอ้มันเป็นความฝันลูกมันเป็นความฝัน ขวดนมแตงอยู่นี่ อยู่ที่นี่ หมดขวดแล้ว <laughs> นี่อยู่นี่ ขวดนมแตงอยู่นี่นะ โอเคไหม Venom ก็ไม่ได้เอาไปไม่ตกน้ำด้วยยิ้มกัน ยิ้มกันแล้ว โถน่าสงสาร <laughs> โอ้ โอ้อ้วนจ๋าอ้วนคงกินเยอะไปลูกโอ้ ลูกดูลูก เงียบเงียบเงียบอย่าไปเก็บขวดนมให้ปะอย่าโดดน้ำลงไปตอนนี้นะ ปุ้ม เดี๋ยวมานะไปเก็บขวดนมก่อน นะไปเก็บขวดนมให้แตงก่อนนะโอเคปะ ไม่ต้องร้องเงียบหยัดมาบาย ไปเก็บขวดนมกัน <laughs>